Navigator ไปกับแจม
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการลุมพินีพาร์คนวมินทร์ศรีบูรพา คอนโดใหม่ติดถนนนวมินทร์เชื่อมระหว่างรามอินทราสู่บางกะปิ ทำเลของโครงการตั้งอยู่ในจุดที่สามารถเดินทางสะดวกสบาย รอบๆโครงการมีทั้งตลาดสดอินทรารักษ์ และมีร้านอาหารแนวสตรีทฟู้ดตลอดทาง ขนาดพื้นที่ ยี่สิบหกจุดสองเจ็ด ตารางเมตร หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ และครัวบิวท์อิน ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับ การเดินทางไปยังโครงการลุมพินีพาร์คนวมินทร์ศรีบูรพา โดยเริ่มต้นจากเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ ขับตรงไปบนถนนประดิษฐ์มนุธรรม สี่ กิโลเมตร ให้กลับรถ ขับตรงไป หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนประเสริฐมนูกิจ และขับตรงไปอีก สองจุดเก้าศูนย์ กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนนวมินทร์ ขับตรงไป สอง กิโลเมตร โครงการจะอยู่ซ้ายมือครับ
ถึงแล้วครับ
สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ By J Asset Management.